ก.ล.ต.เปลี่ยนเกณฑ์ Utility Token ใหม่ งานนี้ใครโดนบ้าง ล่าสุดค่ะทางสำนักงานก.ล.ต.ค่ะ ก็ได้มีการประกาศแก้ไขเกณฑ์ของ Utility Token ที่ออกในบ้านเรานะคะ วันนี้ Crypto Shot จะมา wrap up สั้นๆ ให้ฟังกันค่ะ หากพูดถึงตัวโทเค็นในบ้านเรานะคะ ตามเกณฑ์ของก.ล.ต.แล้วค่ะ ก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะคะ นั่นก็คือโทเค็นเพื่อการลงทุน หรือใช้แสดงสิทธิ์ในการลงทุนที่เราเรียกกันว่า investment token ค่ะ อีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือ utility token ซึ่งก็จะแบ่งได้อีกเป็นแบบพร้อมใช้แล้วก็ไม่พร้อมใช้นะคะ ตัว utility token นี่เองค่ะ ที่ทางก.ล.ต.มีการประกาศแก้ไขเกณฑ์นิดนึงค่ะ ทางสำนักงานก.ล.ต.ค่ะ ก็ได้มีการแบ่ง Utility Token พร้อมใช้ออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ โดยกลุ่มที่ 1 เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ Utility Token ที่ใช้งานเพื่อการอุปโภคบริโภค ใช้แสดงสิทธิ์ต่างๆ ที่ระบุไว้ชัดเจนนะคะ เช่นแทนบัตรจับมือ บัตรคอนเสิร์ต หรือว่าการเข้าพักในโรงแรม ใช้แลกของต่างๆนะคะ ซึ่งโทเค็นประเภทนี้ค่ะ ทางก.ล.ต. ห้ามไม่ให้ list บน Exchange และห้ามไม่ให้ทั้งโบรกเกอร์และดีลเลอร์เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าให้บริการด้วยนะคะ ซึ่ง NFT ก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ และ Utility Token พร้อมใช้กลุ่มที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่นอกเหนือจากกลุ่มแรกนะคะ เช่นพวก Native Token หรือว่า Governance Token ต่างๆ ค่ะ ที่เป็นของ Exchange นั้นๆ นะคะ กลุ่มนี้ค่ะ list ได้ แต่ว่าต้องยื่น filing ขออนุญาต แล้วก็ต้องผ่าน ICO Portal เท่านั้นค่ะ ส่วน Utility Token ไม่พร้อมใช้ค่ะ ตรงนี้ก็คือตามเกณฑ์เดิมเลยนะคะ เพราะว่าต้องออกผ่าน ICO Portal ยื่น filing ตามขั้นตอนเดิมเลยค่ะ และตัว Utility Token ทั้งพร้อมใช้และก็ไม่พร้อมใช้ จะต้องไม่ทำหน้าที่เป็น means of payment นะคะ ต้องไม่มีลักษณะเป็นสื่อกลางในการชำระค่าสินค้าและบริการ นอกจากนี้ค่ะทางก.ล.ต.ค่ะ ก็ยังมีการเปิด hearing แบบรับฟังความคิดเห็นในเว็บไซต์ของก.ล.ต.นะคะ ใครที่มีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะใด ๆ ก็สามารถแจ้งก.ล.ต.ได้ค่ะ